สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันชนรดีสุนทรโชติช่วงในช่วงเรื่องจากคลิป เรื่องจากคลิปในวันนี้ดิฉันได้รวบรวมเรื่องราวของพระสงฆ์นิกรไทยได้แสดงความอาลัยต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอชายคนหนึ่งนั่งเป่าขลุ่ยเพลงสรรเสริญพระบารมีบริเวณป้ายรถเมล์เพื่อแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอชายคนหนึ่งนั่งเป่าขลุ่ยบริเวณป้ายรถเมล์เดอะมอลล์งามวงวานโดยผู้โพสต์คลิปนี้ได้โพสต์ข้อความระบุว่าในระหว่างที่เรากับเพื่อนกำลังนั่งรอรถเมล์เพื่อที่จะกลับบ้านอยู่หน้าเดอะมอลล์งามวงวานก็ได้ยินเสียงขลุ่ยเป่าเป็นเพลงดังแว่วขึ้นมาตอนแรกก็นึกว่าเพลงอะไรทำไมคุ้นจังพอท่อนที่สองดังขึ้นเรากับเพื่อนนี่ขนลุกเลยน้ำตาจะไหลและเชื่อว่าคนไทยทุกคนรักพ่อที่ชื่อภูมิพล หลังจากที่คลิปนี้ได้เผยแพร่ออกไปทั่วโลกออนไลน์มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายและทำเอาชาวเน็ตน้ำตาไหลด้วยความโศกเศร้า ขณะที่บริเวณสะพานลอยตรงข้ามเดอะมอลล์ท่าพระมีผู้โพสต์คลิปชื่อว่าบุญเลิศโลได้โพสต์ขณะคุณลุงตาบอดคนหนึ่งได้เล่นดนตรีในเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยบรรยากาศที่โศกเศร้า หลังจากโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอชาวเน็ตต่างแสดงความเห็นมากมายซึ่งผู้ที่ได้ชมคลิปนี้ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าจากบทเพลงที่ไพเราะที่สุดตอนนี้เมื่อได้ฟังกลับเป็นดนตรีที่เศร้าที่สุดในช่วงเวลานี้ ทำเอาชาวเน็ตหลายต่อหลายคนเมื่อได้ชมทั้งสองคลิปนี้ก็น้ำตาไหลในทันทีค่ะสร้างความซาบซึ้งและความอาลัยต่อหัวใจคนไทยทุกคน เรื่องจากคลิปเรื่องต่อไปเป็นนาทีของหนูน้อยคนหนึ่งที่กลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวหลังทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพราะว่าหนูคิดถึง
คลิปวิดีโอหนูน้อยรายหนึ่งร้องไห้ออกมาอย่างหนักพร้อมบอกความรู้สึกที่ไม่ต่างจากผู้ใหญ่หนูคิดถึงพระองค์หนูอยากให้พระองค์อยู่กับหนู
พระองค์ แก่มากแล้ว
โดยคลิปนี้เผยให้เห็นว่าหนูน้อยสะอื้นและน้ำตาไหลอาบทั้งสองแก้มไม่หยุด
ทุกคนก็ต้องตายอะลูก
ซึ่งผู้เป็นแม่ได้พยายามปลอบใจพระองค์แก่มากแล้วทุกคนก็ต้องตายนะลูกซึ่งหนูน้อยก็พยักหน้าแต่ก็ยังคงร้องไห้ไม่หยุดและใช้ถ้อยคำที่ชวนให้น้ำตาซึมอีกว่า
ทุกคนเขาก็ต้องตายกันทั้งนั้นนะลูกถึงอายุอะพระองค์ชรามากแล้ว
หนูอยากให้พระองค์อยู่กับหนูพระองค์จะคิดถึงหนูไหมหนูอยากไปหาพระองค์
พระองค์จะคิดถึงหนูไหม
คิดถึง เขาก็จะห่วงคิดถึงทุกคนแหละลูก
หนูอยากไปหาพระองค์อ่ะ
ใครที่ได้ชมคลิปนี้ก็รู้สึกเช่นเดียวกันค่ะเมื่อเด็กน้อยคนนี้ได้พูดความรู้สึกของตนเองทั้งน้ำตาและผู้เป็นแม่พยายามใช้ถ้อยคำปลอบใจลูกได้อย่างเข้าใจ ปิดท้ายด้วยเรื่องราวความมีน้ำใจของชายคนหนึ่งที่ได้ตระเวนแจกเสื้อสีดำโดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะ เมื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าคอบคงสืบสกุลได้เผยถึงความรู้สึกออกตระเวนแจกเสื้อให้กับผู้คนเนื่องจากต้องการเพิ่มโอกาสให้คนไทยได้ถวายความอาลัยและแสดงออกถึงความรักที่มีต่อพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าและขอเดินตามรอยพ่อ จากข้อความดังกล่าวระบุว่าพี่ๆเอาเสื้อดำไหมผมสะกิดพี่เขาให้เดินมาหลังรถและบอกว่าเอาไปเถอะพี่ผมมีเยอะแบ่งๆกันจากนั้นแกรับไว้และนิ่งไปสักพักก็ปาดน้ำตาที่ล้นจากตาของตนโดยยกมือไหว้ผมจนผมรับไหว้แทบไม่ทัน ซึ่งผู้โพสต์ได้ระบุข้อความทิ้งท้ายค่ะว่าผมเชื่อว่าพ่ออยากให้ลูกทุกคนรักกันสามัคคีกันอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันเพียงอ้างแค่คำว่ารักพ่อแต่จงแสดงออกว่ารักตามรอยของพ่อร่วมกัน ในช่วงเวลาที่โศกเศร้าของคนไทยทุกคนแต่เราก็ยังได้เห็นความมีน้ำใจต่อกันอีกมากมายซึ่งเรื่องราวของชายคนนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างความประทับใจอย่างมากค่ะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องจากคลิปที่ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ช่วงนี้กลับไปที่คุณนิชาสวัสดีค่ะ